ขึ้นดิ
เมื่อกี้มันบินขึ้นเป็นกองอย่างงามเลยเมื่อกี้เนี่ยขาวเต็มถนนเลย หน้าหนาวสิอยู่บ้านมันก็ไปอยู่ดอกมันก็ส่วนกูคือเก่าล่ะหน้าร้อนมันก็พากูไปคือเก่าล่ะขวัญมึงอย่ามาเว้า
อืม
เอาตั้งกล้องเราพัดบ่มาบินให้เบิ่ง พอเขาปิดกล้องผัดแพลนขึ้นมาได้นกอะไรวะเขาเรียกคล้ายๆนกพิราบนกขาวๆเป็นนั่นเลยเป็นร้อยกว่าตัวเลยมันบินนั่นแหละเรียงแถวเต็มหน้าถนนเลยเมื่อกี้นี่ ถ่ายไม่ทัน
มันก็จอดข้างหน้าได้อีกไหม
ไม่ได้มันมีคันเดียวแหละที่จอดได้ข้างหน้าเรา
อ๋อ
เออเขามองหน้าเราบ่อยๆสงสัยเราสวยเกินเหตุ
ใคร
คันข้างหน้านั่นแหละคันที่อยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้เออเขามองแต่เราเดินมาจากนู่น
จริงเหรอ มันไม่ มาเขาเห็น
ว่ามึงกับข้าเบิ่งแต่โทรศัพท์เนาะใช่
เห็นปลาปลาไม่คิด
มันเขาเห็นมึงแล้วมันสวยเกินเหตุกูนะเขาบ่เบิ่งดอกเอ็ดเงียดอยู่
บอบอบอเขาเห็นว่าป้าพูดอยู่คนเดียวไงอีกอีกอีกคนนึงมันก็
เออกูก็พูดแบบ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 แล้วกูถือกล้องแล้วมึงก็ไม่ได้สนใจกูเนาะมึงก็เล็งปากเบี้ยวไปสีเขียวแล้วมึงรออะไร
เออจริงด้วย
โอ้ย กูเลยเบื่อเด้
เออ
ผู้ใดมีใบขับขี่เนาะนี่เนาะ คนไทยก็อยากได้หัวแดงหาสีแดงมาย้อมบ่ติดก็ย้อมมันหั่น ผ่านมาเมื่อกี้ฝรั่งขาวขาวจนเผือกย้อมผมสีดำมันแห้งขาวแห้งพี่น้อง
เอ้ามันไม่เหมาะเหรอ
มันขาวมากเลยนะเพราะว่าฝรั่งเขาตัวขาวอยู่แล้วเนาะขาวแบบเหมือนเผือกเลยอะ
เอาแล้วมันก็สวยนี่ไม่สวยเหรอ
สวยแต่มันพอมาย้อมผมสีดำนะสีดำธรรมดาก็มันก็มันก็ดำมากเลยไงเข้าใจไหมเพราะว่าคนขาวเนาะสีมันออกชัดทีพวกเราอีพวกผิวดำผัดอยากได้สีแดงสีส้มสี <laughs> สีม่วง สีน้ำตาลย้อมบ่ติดก็ยังหนามึนหนาด้านไปซื้อมาสองรอบสามรอบเลยเนี่ย
กว่าจะได้หมดไปกี่บาท
เออ ไอ้ที่พูดอยู่ก็ข้างๆนี่แหละว่าให้อีข้างๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> อันที่เว่าอยู่นี่ไม่ได้ว่าผู้ใดเด้เว่าให้อีข้างๆ ตอนนี้เขามีใหม่แล้วสำหรับพวกผมดำธรรมชาติกับพวกผมดำที่ย้อมสี ไอ้ครีมไอ้สีย้อมผมใหม่นะ และไอ้พวกอย่างพวกป้าเนี่ยผมหงอกมันมีสีสำหรับผมหงอกโดยตรงเลยของเมืองไทยแต่มันจะติดแต่ถ้าเรามาซื้อสีผมหงอกที่สวีเดนเนี่ยมันไม่ติดหรอกเพราะว่าผมฝรั่งเขามาทำมาสำหรับผมฝรั่งใช่ไหมล่ะ
ผมฝรั่งมัน
ผมฝรั่งเขามันเป็นสีเออสีเขามันเป็นสีจืดอยู่แล้วคนไทยมันผมสีเข้ม
เป็นสีเทาเด้อ ถ้า
มันต้องใช้สำหรับของไทยด้วยแหละมันถึงจะติดเห็นไหมแม่แกกัดกี่รอบมันก็ไม่ติด ผู้ใดก็บอกให้แม่พี่ย้อมดำขึ้นย้อมดำบ่ได้พี่น้องย้อมดำบ่เกินอาทิตย์ มันก็ขาวออกขึ้นเพราะว่าผมแม่พี่นี่งอกไหลก็ของมีน้อยก็เลยพากันไปซื้อสีมาโกกมากัดให้มันเป็นสีมันขาวหมดมันก็บ่ทันได้ขาวจังซี่นะ มันพอกระเทิน วันนั้นป้าซันพากูขับอยู่นี่แหละห้ารอบหาโลตัสเออหาอัน ไออะไรวะ
สิ
ซิตี้กอสไม่เจอกูบอกจอดเถอะไม่ต้องเอาแล้วซิตี้กงซิตี้กอสกลับบ้านกู
ใช่เหรอ
เออหลงทาง มาถึงก็ไม่ไปต่อไงก็วนอยู่ตรงสามแยกเนี่ยวนอยู่ตรงนี้แหละหมุนพาแล้วกูกลับคืนไปในเมืองอีกกูบอกมันต้องไปอีกพี่มันต้องไปอีกมันต้องเลยอีวงเวียนนี้
ใช่
ไม่ไม่ พี่จำได้ว่ามัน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 ยังไม่ถึงวงเวียนสัน
เอ้า
กูบอกเชื่อกูสักครั้งเถอะกูจะยกมือไหว้กู <laughs> กูขับตามป้าไปโอ้ยมึงแอบอยู่ตรงนี้เพิ่นว่ามันบ่แอบอยู่ตรงนี้หรอกเจ้าก็วนอยู่ตรงนี้จะบ่พาข่อยไปหม่องไหนจักเทื่อยันตะหลง นี่เลยพาป้าวนอยู่นี่สี่รอบห้ารอบจนป้าว่าไม่อยากซื้อแล้วของซิตี้คอร์สป้ากูกลับบ้านเถอะกูจะอ้วกว่ะ
เออไม่ต้องขับต่อไปไง
ป้าบอกให้ไปแล้วแกบอกไม่ใช่แกอย่ามารู้นะพี่ขับพี่รู้เพิ่นว่า
โอ้โห
แหม
มาบอกลองให้มีไป
บอก มีใบขับขี่กูก็ไม่มาหรอก ซื้อของแค่หมูหมากาไก่เนี่ยกูมาซื้อถึงจังหวัดคิดค่าน้ำมันรถกับค่าเหนื่อยตากูหน่อย ไปเบิ้งสิได้เบิดไลฟ์บันไดสองป่าหลานเลาะอีกแล้วนี่สิพากูนี้กับพากูนี้แล้วบ้านี้ <laughs> อยู่นี่ก็สี่ร้อยกว่าอยู่หันก็สามร้อยกว่าโอ้ย อีพันไปไหนก็ไปกับอีพันนี่แหละหมดพันหนึ่งจะเกือบพันหนึ่ง ไป
ไป
ขี่พาไปตรงนี้รถไม่ต้องโค้ง
ยอ
พาจวดไปรถ เดี๋ยวก็พากูหลงทางขึ้นเมื่อกี้แล้วว่าแต่เขา <laughs> มันนี่สิส่วนไปวิ่งลิดอยู่เลยว่าบ่ไปดอก มันกินไอศครีมป้าป้าไปแล้วเดี๋ยวซื้อไอศครีมใหม่เข้าไปไว้ขึ้นแล้วนี่
อันนั้น
ป้าป้ากำลังเสียบอยู่เดี๋ยวฟ้าห้อง
ไม่คิดว่าซื้อไว้ขนาดนี้ไม่งั้นหนูก็จะ
โอ้ ถามไปแล้วว่าไม่ไปหรอกป้าว่าซั่น กูบรีรอแล้วนะกูยันบ่ได้ไปเนาะ รถเมล์ยังมีสองเที่ยวหนึ่งโควิดนะมันก็บ่ได้แล่นหลายเด้ ฝ้าวซื้อตัว เดี๋ยวมึงสิเสียดายเด้อบัดกูถ่ายคลิปว่าอ๋อ ลุงนี้ไปกับป้าก็ดีงานไทย
ป้ากับแม่ก็ซื้อมาเผื่อ
โอ้ยใครสิซื้อมาเพื่อของเฮ็ดกินของเขาบางอย่างมันต้องกินอยู่นั่นเลยเนาะอีวึง มันก็ต้องกินร้อนๆนึงจะแซ่บไหมพวกก๋วยเตี๋ยวพวกนู่นอันนี้ไอ้นั่น ลูกชงลูกชิ้นทอดมาใหม่ๆกินน้ำจิ้มร้อนๆเดี๋ยวใครจะห่อมาบ้านมาถึงมันก็เซ็งแล้วเนาะ
โอเค
ขนมอย่างบางอย่างมึงอยากกินนี่อีหยังที่มึงอยากกินน่ะเขาเอิ้นหยัง กระเบื้องกรอบขนมเบื้องกรอบอีหยังของมึงน่ะนะโตกงโตเกียวมันก็ต้องกินใหม่ๆบ่
โตเกียว
กว่ากูมาถึงบ้านก็สี่ทุ่มแล้วมึงจะกินตอนไหน ใส่แบกมาทั้งวันน่ะแดดก็แดดแบบนี้พอดี ขนมมึงเขาจัดงามๆกันเละหมดเลยเนาะทีนี้
โอเคเดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ไม่มีก็คือว่าหนูมี
แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไปนั่นแหละ
เออเออ
ไม่บอกว่าจะไปถ้าไปก็น่าจะได้นอนเที่ยวกลางคืนไปด้วยไม่ไปแล้วนอนไปกลับนี่แหละพอแล้ว มันไม่ได้ต่างกันหรอกงานไทยน่ะมันก็มีสามวันก็เหมือนกันหมดทุกวันแหละ วันเดียวก็พอแล้วไปกลับ
ถ้าไม่งั้นก็ไปวันศุกร์แล้วก็กลับวันเสาร์
วันศุกร์จังไหนแม่มึงงานบ่ทัน
หนูก็ทำงานแต่หมายความว่าเราไปตอนเย็นไงเออ เหมือนว่าเราไปนอนโรงแรมี
ตอนเย็นไม่ม มีรถแค่บ่ายสองมึงเลิกงานบ่ายสามกว่า รถมันมีแค่สองคิวมึงเข้าใจ
มันอันนั้นได้อะไรวะเอางานออกได้
ว่าต้องเอางานออกดอกเพราะแม่แม่มึงเอางานออกบ่ได้ แม่มึงต้องเฮ็ดงานฮอดสองทุสองโมงเช้า รถไปเจ็ดโมงสิบห้าขอร้อง
แต่แม่ไปตอนบ่ายไง
บ่ายยังไงไปก็เราจะกลับแล้วแม่มึง <laughs> ไปถึงแม่มึงก็ ไปถึงห้าโมงเย็นแม่มึงเดินสองนาทีนี่นะแล้วก็กลับพร้อมกันนี่ บ้าเหรอ
กลับไปไหน
เอาก็ไปกลับไง
ก็ไปกลับหมายความว่าไปนอนค้างวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ก็เที่ยวต่อแล้วก็วันเสาร์ตอนเย็นก็กลับ
เสียใจกูซื้อตั๋วเช้าวันเสาร์แล้ว <laughs> ว่าแล้วกูจ่ายตั๋วเสาร์วันเสาร์กลับแรงวันเสาร์แล้วมึง
แต่อันนี้มันแต่มันนั้นไปแล้ว มันบุกกะอมได้เออ
ไม่เปลี่ยนแล้วกูซื้อแล้วไง
มันบุกกะอมได้หนูยังบุกกะอมเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่ ไปเช้าเย็นกลับนั่นแหละพอแล้ว มึงเดินให้ไปเถอะเจ็ดชั่วโมงนะมึงเดินเข้าไปเถอะมึงจะเดินไปไหนเดี๋ยวนี้ เจ็ดชั่วโมงคุณ เอาเงินค่าโรงแรมเป็นค่าซื้อกับข้าวกินดีกว่า ขนมกะลายของกินกะลาย
ของขวัญยังไม่ได้อีก
โอ้ยของขวัญก็ไปตีโลละสัน <laughs> ยังก็ยังก็ซาสโดสเดพุ่น ป้าป้าก็ถามกูอยู่ของขวัญน่ะถึงหรือยังเพราะว่าป้าป้าจ่ายค่าของขวัญช่วยกูครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เพราะเขาว่ามึงก็ซื้อของขวัญมาให้เขา ไอ้พินก็เอามาให้เขาก็เลยว่างั้นฉันช่วยเธอคนละครึ่ง เขาก็เลยถามกูนั่นแหละเขาก็เห็นด้วยกับกูแหละที่ของขวัญนั่นนะ พุ่นไปตีอีลาซาโดพุ่นปกติสั่งของกูน่ะสามวันแถละมาแล้ว เนี่ยพอกระเป๋าพวกนี้น่ะสามวันโผล่หัวแล้วของมึงอาทิตย์หนึ่งพอดีแล้วนี่
นบีสั่งยังไงล่ะ ทำไม
โอ้ยมันก็สั่ง
<laughs> นบีสั่งยัง
สั่งแล้วสั่งแล้วกดตะป้าเห็นมันกดอยู่กดอยู่น้ำกันนี่แหละกับป้าป้าเป็นผู้เลือกให้มัน เอาในโทรศัพท์มันแหละกดรูปแล้วไก่มันเป็นคนกดซื้อกับบัตรเครดิตมาลง
อ๋อ
เออ
แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
จ้าสงสัยมันกำลังไปหาอีหยังอยู่ <laughs> หากองใส่อยู่ตอนนี้ ถ้ามึงจะไปมึงรีบซื้อเด้อตัวนั่นมึงมึงบ่ได้ไปเด้อ
จะดูตอนเย็นจะดูตอนนี้แหละกลับไป
กูซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วกูบายใจแล้ว จ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยสองคนกับแม่มึง
ที่ไปก็อยากไปกินอย่างเดียว
เอากูไปนี่กูไม่ได้สนใจหรอกกูก็อยากไปกินอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือหรืออะไรงี้ก็กินร้อนๆซื้อห่อมากลับบ้านมันก็ไม่แซ่บแล้วเนาะผักก็ตายหาแล้วผักก็ร้อนลวกมาแล้วแล้วมันลวกอยู่ในกระเป๋าเราอีกเดินตั้งเจ็ดชั่วโมงกว่าจะมาถึงบ้านอีกสามชั่วโมงโอ้ยมาหอดบ้านก็บ่มีแห้งสิกินแล้วสี่ทุ่มแล้วเนาะ ขนมขนมน่ะเยอะ พวกที่เขาไม่ได้วางบนโต๊ะที่เขาถือรถเข็นมาขายก็มีเต็มใต้ต้นนั่นซากุระนั่นน่ะ น้าปูไปรอบนั้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาตีตาเหลือกใส่พูดแล้วมีแต่ขนมน้าปูมัก ซื้อแล้วแกะกินเลยได้นะปูนะสมใจอยากเด้ แต่ป้าก็เอากระเป๋าเป้ไปด้วยเผื่อได้ซื้อของกลับบ้านเผื่อมันมีอะไรแปลกๆเนาะ เตรียมเงินสด แต่เตรียมเงินสดไปถ้าซื้อน้ำพวกกันกระเป๋านะเท่าละพวกลากกระเป๋าแต่ว่าถ้าซื้อตำร้านส่วนมากมันจะเป็นสวิตพวกป้าใส่สวิต ไปแล้วพี่น้องสิไปฮับแม่พินได้ประเทศนี้มันเปลี่ยนใจมันสิมากินข้าวแลงน้ำมันกับเบาๆเด้ พอใหญ่ก็สิทำไมเขาไม่บอก เพราะว่าเฮาสองคนกินกุ้งสิว่าบ่เฮ็ดเพื่อเขาเด้ประเทศนี้มันบ่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ แต่นี่มันก็บอกว่าพามาซื้อขนมซื่อๆได้ฮอดหนังหมูหนังหมา <laughs> มันสิซื้อขนมพี่น้องแต่ว่ามันน่ะบ่ได้ซื้อมันซื้ออยู่ สามสี่ห่อแต่ว่าผู้บ่ซื้ออีหยังกันน่ะ สองกระเป๋าล้นๆหิวข้างนอกอีกต่างหากมึงดู บอกเลยมานำน้องขวัญเนี่ยเขาบ่มีเงินพันกูบ่อยากออกจากบ้าน ออสโลนี่ก็เห็นตาป้ายเมื่อไหร่จะได้ไปถึงมันสักทีวะ
เดี๋ยวปีหน้าพาเที่ยวรอบโลก
พี่สาวป้าน่ะเข้ามาสามสิบแปดรอบแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าพาเที่ยวเดี๋ยวจะเอาสมิธ
พี่สาวป้านะฟินแลนด์ก็มานอร์เวย์ก็มาเดนมาร์กก็มาแต่ยังไม่ถึงสวีเดน
แปลกเนาะ
เออ
มันอยู่ใกล้ๆกันเองอ่ะ
ยังไม่ถึงประเทศน้องเลยสักทีบ้าเหรอ มาอ้อมแอมข้างกูน่ะไปหมดเหรอไปครบหมดเหรอ
สงสัยเขาไม่อยาก
จังโมงแล้วนี่ป้าจะจมเด้อ
ห้าหกห้าโมงแล้ว
เออ ไปแล้วพี่น้องไปเจอกันอยู่บ้าน
Jag måste ta bort skalet bara.
ยา ในชมเยอะมันเนาะ
ทำไม่เป็นแล้วไม่ได้พี่น้อง
ทำไม่เป็นอ่ะ
<laughs> คุณใครยินตีเยอะแล้ว
มันแข็งอ่ะ
Nej, inte så jävla.
เดี๋ยวเสร็จให้เบิ้ง ได้กินบ่ขวัญได้กินน้ำเขาบ่มึง
ได้อยู่
<laughs> จิกลัตตาขวัญ
ได้อยู่
ผักสิ อืมกรอบ
อืม
อร่อยอยู่นะ
อืม
ป๊าป๊าเอาน้ำในหัวบีบใส่มันฝรั่งมันจะนัว
อ๋อ
อืม เอามา ป้าสิกิน ดอกแอตตา แฮะ
Ja.
อืม
อร่อย สงสัยมันส่งเงินเข้ามาแล้วมั้งเห็นมันขึ้นหน้าจอเมื่อกี้
เหรอ ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยดู
อืม
สองลูกสองพ่อลูกสิได้กินมั้งเนาะ
กินอยู่ได้กินหลายตัวแล้ว อันนั้น <laughs> ขำเปล่า
แม่ยายพินบอกกินเลยบ่ได้สนน้ำเลย ลูกสาวอยากกินทอดหมูสามชั้น
มาทำน้ำพริกหมดเลยอ่ะ
มันบอกว่ามึงไม่บอกเนาะ
มันไม่รู้อ่ะ แล้วแม่แกก็ชอบ
เอาแว่นตาเฟอร์สโกล พ่อใหญ่กินนั่น ขนมปังกระดาษ ยกซอแด เปเปอร์ Skål.
Pin.
Pin inte äta läกุ้ง hon äter papaya. Oj, vad heter det? Gurka.
Mm. Så.
ไงต้มไปคืนคืนนึงอันนี้เอาไปให้แม่ยายพินก่อน
อ๋อเราซื้อมาจากร้านเราก็ต้องต้มเอง
ถ้าไม่ต้มก็ได้แต่ว่าถ้าต้มแล้วก็ใส่ผักชีลงไปอีกมันอร่อยกว่าไง จะเสียใจเด้อ
ไปใช่ไหม โอ้ยไม่กิน
ไม่มีเกล็ดแด้กินให้สักชิ้นหน่อย
โอ้ยหนูไม่กิน ไอ้อย่างนี้หนูกินไม่ได้
บ่มีเกล็ดแด้ อันนี้เป็นมายองเนสแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ปูอัดแล้วก็กุ้งแล้วก็แครปตู้ ถ้ามีเกล็ดแด้ไม่มาให้หรอก
ไปใหญ่ฝนแน่
รู้อยู่
ไปใหญ่ลง
ไม่เป็นไร ทำเสร็จแล้วก็เช็ดแค่ตรงนี้ เดี๋ยวกูถูใหม่ก็ได้บ้านนะมันไฟแรงไปมึงก็ปรับเอาเด้อ
หนูปรับแล้ว
ถ้าจะตำตำแตงเงินน้องชายพ่อใหญ่เด้อมึง
อืม
หรือไม่ก็มึงเอาน้องแตงน้องชายพ่อใหญ่ไปแล้วมึงจะตำเป็นมะละกอก็ได้กับแครอทแล้วแต่
มันมี
เพราะว่ามันเอาไว้นานกูกินไม่ทันไงเข้าใจไหม
อืม
น้องอันอ่ะอันน้องให้อ้ายไฟมืดกับบ่ยอมเปิดเนาะประหยัดไฟกูบ่ <laughs> ประหยัดใจกูติเฮือนเฮือนวันพระเขา กูบอกแล้วจะเฮ็ดหยังให้มันแซ่บแล้วมันก็สิเป็นภาระ เห็นบ่อันนั้น ไข่ลูกเขยพี่น้องเฮ็ดไข่ลูกเขยให้ลูกกิน ป๊อดเฮ็ดไข่ลูกเขยจนสิหักค่าใส่ไข่ลูกเขย บาดนี้ทอดหมูสามชั้นให้เขากินมันกรอบบัดนี้เขาก็สิกินแต่สามชั้นแล้วมันกรอบบัดนี้
อ๋อไอ้ก็จะตำน้ำพริกกากหมู ก็เลยเอาของเรากินเอากินเอาเราก็บอกปากเฉย จบเกือบหมดแม่
บ่ได้ถามเลยว่าแม่เฮ็ดหยังมันบ่
เอาถามอยู่ว่าแม่จะทำอะไร
เฮ็ด
จะตำน้ำพริกกากหมู
บอกแล้วถ้าทำอะไรอร่อยมันให้เฮ็ดกินแบบว่าจนว่าบ่กินไปอีกเลยเป็นปีพี่น้อง เที่ยวหนึ่งข่อยเห็นนั่นอันไข่ไข่ลูกเขยจนข่อยข้อแข็ง <laughs> พี่มึงเอาอีกแล้วบอกไข่ลูกเขยอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปกินเป็นเพื่อนป๊าป๊าก่อน
ไปไปไป
บ่ได้ถ่ายตอนแม่พินกินแต่บ่ฮง มันบ่มีหม้องวางกล้องพี่น้องย่างเข้าย่างออกอยู่คันสิวางก็ต้องวางตรง ประตูบัดนี้ผู้ก็สิเข้าไปเหี่ยวแหน่ผู้สิไปเอาน้ำแหน่ผู้สิไปนั่นไปนี่ ก็เลยบ่ได้ถ่าย เมื่อแล้วน้องขวัญเมื่อยสิไปนอนบัดนี้ พากันย่างเมื่อละรอ ขึ้นรถเมื่อบ้าน
Oh.
Kan jag öppna fönster lite?
Mm.
Varför ser de inte?
Nej, take lite time. Det kan gå an.
Mm.
Snart, kom.
คือสาเถอะวะ อ๋อเฮ้อดุมเสียยาหนู บ่เปิดดอกเปิดแล้วกูปิดบ่ได้อยู่นี่ก็ยากอีก
Mm.
เร็วเร็ว เอ้า
ตดเหรอเหม็นจัง
ฮะ
เจ้าตดเหรอ
โอ้ยบ่ปาตดแล้วคลี่พร้อมหมดละ
เหม็นจัง
เข้าเนาะหอบไปก็หอบกลับเนาะ นอนหลับฝันดีผีใบหัว เฮ้ยมันรู้ไหมน่ะกูบอกว่าผีใบหัวมันจ้าน่ะน่ะ บอกมันด้วยนะในรถว่าแปลว่าอะไรน่ะ โอเคไฮดอไฮดอ
Hello.